ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool ค่ะ ค่ะ
ความรู้ดีๆ จะฟรีเสมอไป มาเถอะครับ มาช่วยกันสร้างคลิปความรู้ดีๆ เพื่อคนรุ่นนี้และคนรุ่นต่อไปให้ถึง หนึ่ง ล้านคลิป สนับสนุนความฝันนี้ได้ทางมูลนิธิ ormschool บริจาคผ่านธนาคารกสิกรไทย ประเภทออมทรัพย์ ชื่อบัญชี มูลนิธิ ormschool เลขที่บัญชี หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด หก หก สาม สาม สอง แปด คำตอบของโจทย์ข้อนี้คือ เมื่อเราเป็นผู้ให้ ทุกคนจะได้รับแบบไม่รู้จบ
ข้อยี่สิบสี่บอกว่า เคลื่อน คลื่นสองคลื่นเคลื่อนที่เข้าหากัน โดยแต่ละคลื่นมีอัตราเร็ว ศูนย์จุดหนึ่ง เมตรต่อวินาที ซึ่งภาพ แสดงคลื่นที่เกิดจากการรวมตัวกันณเวลา t เท่ากับสามวินาทีเป็นดังนี้ อันนี้คือภาพ ที่เกิดจากการรวมตัวกันของคลื่นแล้วเนาะ ทีนี้เขาถามว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ก่อนหน้านี้เนี่ย คลื่นจะมีลักษณะยังไง อ่ะก็คืออันนี้คือหลังจากที่มันรวมตัวกันแล้ว แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยมันควรจะมีลักษณะยังไง อืม ซึ่ง ก่อนอื่นน้องต้องรู้ก่อนว่าข้อนี้เนี่ย จริงๆมันไม่ได้ให้เราคำนวณอะไรเลยคือข้อนี้วัดคอนเซปต์ความเข้าใจเรื่องการรวมตัวการเสริมกันของคลื่นหรือการหักล้างกัน โดยถ้าเรามีคลื่นเนี่ยสมมติพี่มีคลื่น คลื่นอยู่ สองกรณีคือกรณีแรกเนี่ย เป็นคลื่นสองลูกที่มีลักษณะ ที่มีลักษณะเฟส เฟสอ่าเฟสตรงข้ามกันอ่ะมันก็จะเป็นอย่างนี้ ก็คือ ตัวหนึ่งเนี่ย โผล่ขึ้นตัวหนึ่งเนี่ยเว้าลงอย่างนี้ คลื่นสองคลื่นเนี่ยมีลักษณะเฟสตรงข้ามกันถูกปะ แล้วก็มีกรณีที่สองเนี่ยคือคลื่นเนี่ยมีเฟสตรงกันไม่ว่าจะเป็น เว้าขึ้นอย่างนี้ ทั้งสองทั้งสองลูก หรือเว้าลงทั้งสองลูกอย่างนี้ก็ได้ นับว่าเป็นอย่างเดียวกันเนาะ คือถ้าแบบแรกเนี่ย เฟสตรงข้ามกันเนี่ยถ้าเป็นเฟสตรงข้ามกันอย่างเงี้ยเวลามันมาเจอกันตรงกลางเนี่ยมันจะหักล้างกัน พอมันมาเจอกันตรงกลางปั๊บเนี่ยมันจะหักล้างกันเหลือศูนย์มันจะกลายเป็นแผ่นเรียบตรงกลางตรงนี้ เพราะว่าลูกแรกเนี่ยมันเว้าขึ้นลูกสองมันเว้าลงใช่ป่ะพอมันเคลื่อนที่มาถึงตรงกลางแล้วเนี่ยมันเลยหักล้างกันเหลือศูนย์เลย ตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นขึ้นขึ้นตรงนี้มันก็จะมันก็จะกลายเป็นเส้นเส้นแบบแบนๆอย่างนี้เลย แล้วพอหลังจากมันเป็นเส้นแบนๆใช่ไหมมันก็จะเคลื่อนที่ไปอีกทิศหนึ่ง ลูกนี้ก็จะเคลื่อนที่ไปทางนี้แล้วก็ลูกนี้ก็จะเคลื่อนที่ไปทางนี้ไปเรื่อยๆเนาะ แต่ว่าตอนตรงกลางเนี่ยมันจะมันจะกลายเป็นเส้นแบนๆแต่ว่าพอหลังจากตรงกลางไปแล้วเนี่ยมันก็ต้องเคลื่อนที่ต่อใช่ป่ะมันก็จะเคลื่อนที่ต่อไปกลายเป็นเส้นเส้นแบบมันอ่าเส้นเว้าขึ้นเหมือนเดิมตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ เคลื่อนที่ไปทางนี้ก็จะกลายเป็นเส้นเว้าลงไปเรื่อยๆเหมือนเดิม มันคือการลักษณะการเคลื่อนที่เนาะแล้วพอ พอมันมาเจอกันตรงกลางมันก็เลยหักล้างกันแต่ว่ามันไม่ได้หักล้างกัน ตลอดไปเพราะว่ามันหักล้างกันแค่ชั่วขณะหนึ่ง แล้วเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นแบบเดิมตรงเนี้ยแต่ว่าเคลื่อนที่ไปอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้ก็เคลื่อนที่ไปอีกฝั่งหนึ่ง อ่ะทีนี้น้องมาดูกรณีที่สองแบบนี้บ้าง แบบนี้เนี่ยถ้ามันมาเจอกันตรงกลางแล้วเนี่ย ถ้าแบบนี้มันมาเจอกันตรงกลางเนี่ยมันจะเสริมกันอย่างนี้มันจะกลายเป็นคลื่นใหญ่ขึ้นอย่างนี้ อันนี้ก็ใหญ่ขึ้นอย่างนี้ เนี่ย มันจะขึ้น มันจะขึ้นมาอย่างนี้เลย มันจะขึ้นมาตามจำนวนความสูงหรือแอมพลิจูดของ ตัวเนี้ยก็คือเราเอาแอมพลิจูดบวกกันตรงๆได้เลยแอมพลิจูดก็คือความสูงที่วัดจากตรงเนี้ยมาถึงตรงสันตรงนี้นะอันนี้คือแอมพลิจูด เราสามารถเอาแอมพลิจูดเนี่ยมาบวกกันตรงๆได้เลยตรงนี้ ตรงนี้ก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยพอน้องรู้ว่าถ้าเฟสตรงกันแล้วมันจะเสริมกันแต่ถ้าเฟสตรงข้ามมันจะหักล้างกันใช่ป่ะ อ่ะเดี๋ยวพี่เขียนนิดนึงอันนี้คือเฟสตรงข้าม อ่ะอันนี้คือเฟสตรงกัน เราก็มาดูแค่ในรูปเนี่ยคือเราไม่ต้องสนใจว่า มันมันจะมีความเร็วเท่าไหร่หรืออะไรยังไงเราแค่ดูในรูปว่ารูปไหนมันถูกต้อง น้องดูช้อยแรก น้องดูโจทย์ก่อน โจทย์เนี่ยเขาให้มาตรงนี้ใช่ป่ะคือมันเสริมกันแต่ความเสริมกันตรงเนี้ยเนี่ยแอมพลิจูดมันยาวเท่ากับเท่าไหร่เนี่ยตรงเนี้ย แอมพลิจูดมันยาวเท่ากับสองสเกลใช่ป่ะสองบล็อกสองช่องใช่ไหม แอมพลิจูดเนี่ยมันจะ ยาวเท่ากับสองช่อง ทีนี้น้องก็ต้องดูว่าอะไรที่มันสามารถเสริมกันเนี่ย ตรงเนี้ย คลื่นที่เกิดจากการรวมกันคลื่นที่เกิดจากการรวมกัน คือมันจะรวมกันได้เนี่ยมันอาจจะเสริมกัน หรือหักล้างกัน แล้วต้องได้ ตามรูปนี้ คือจะเสริมกันหรือหักล้างกันยังไงก็ได้ แต่ว่าต้องได้ตามรูปนี้ก็คือต้องต้องต้องชี้ลงอย่างนี้ ท้องคลื่นต้องชี้ลง แล้วก็มีลักษณะที่เป็นความสูงสอง สองบล็อก ทีนี้เราก็มาดู choice แรก choice แรกเนี่ย คือเฟสตรงข้ามถูกป่ะ choice แรกเฟสตรงข้ามน่าจะหักล้างถูกไหม ซึ่งการหักล้างเนี่ยน้องก็มาดู ไอตัวนี้หักล้างกับตัวนี้เนี่ยน้องก็เอาแอมพลิจูดมาลบกันเลย คือไอตัวล่างเนี่ยมันใหญ่กว่า มันใหญ่กว่าใช่ป่ะ ตัวล่างมันกินที่สองบล็อก แต่ตัวบนเนี่ยมันกินที่หนึ่งบล็อก พอหักล้างกันแล้วเนี่ยมันจะเหลือตัวล่างตรงกลางเนี่ยแค่หนึ่งบล็อกใช่ป่ะ เพราะตัวบนเนี่ยมันเฟสตรงข้ามกับตัวล่างไปหนึ่งบล็อกแล้ว ตรงเนี้ยมันจะหักล้างกัน อ่ะ มันจะหักล้างกันเหลือ เหลือแอมพลิจูดแค่หนึ่งบล็อกตรงนี้ ก็จะเหลือตัวล่างแค่หนึ่งบล็อก พอมันมาเจอกันตรงกลางเนี่ย อ่ะ ถูกไหม เพราะว่าตัวล่างมีตอนแรกมีสองบล็อก แต่ตัวบนเนี่ยมันชี้ขึ้นหนึ่งบล็อก แล้วเราก็เอาตัวเนี้ยมันลบกันตรงนี้ มันก็จะเหลือแค่ตรงนี้ ซึ่ง จากโจทย์เนี่ยมันเป็นสองบล็อกใช่ป่ะ อันนี้มันมีแค่หนึ่งบล็อกเว้าลงก็คือข้อหนึ่งไม่ใช่ ข้อหนึ่งเนี่ยผิด ข้อหนึ่งผิด มาดูข้อสอง ข้อสองบอก อ่ะ ข้อสองเนี่ยได้ ข้อสองคือหักล้างกันใช่ป่ะ เฟสตรงข้าม แต่ทีนี้เนี่ยตัวล่างมันมีสามบล็อกใช่ไหม ตัวบนมีบล็อกเดียว เพราะฉะนั้นถ้ามันเกิดตรงกลางแล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นเว้าลงสองบล็อกตรงนี้ ใช่ไหม เพราะตอนแรกมันมีสาม ไปเจอกับบล็อกหนึ่ง แล้วบล็อกหนึ่งก็ไปหักล้างตรงนี้ มันก็เลยเหลือสองบล็อกถูกป่ะ อ่ะ ทีนี้เนี่ย เอ่อ ไอตัว choice สองเนี่ย มันมีโอกาสถูก แต่ มันผิดตรงที่เขาบอกว่าเกิดการรวมตัวแบบเสริม มันไม่ใช่เสริมนะ มันต้องหักล้าง มันเกิดการหักล้างไม่ใช่เสริม ถ้าเสริมมันต้องเฟส ถ้าเสริมมันต้องเฟสตรงกัน แต่ว่าอันเนี้ยเฟสตรงข้าม เพราะฉะนั้นมันต้องหักล้าง อันนี้ก็เลยผิดอยู่ดี ข้อสองก็เลยผิด ทีนี้น้องมาดูข้อสาม ข้อสามเนี่ยคือเฟสตรงกันเห็นปะ ข้อสามเฟสตรงกันก็คือเว้าลงเหมือนกัน ทีนี้เวลามันเว้าลงเหมือนกัน แล้วก็เว้าลงคนละบล็อกถูกไหม พอมันเสริมกันแล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นสองบล็อก มันจะใหญ่ขึ้นเป็นสองบล็อกอย่างนี้ ทีนี้ รูปอะถูก แต่ว่าเหตุผลผิดบอกว่าหักล้าง หักล้างไม่ใช่ ต้องเป็นเสริม ตรงนี้ต้องเป็นเสริม อ่ะ มาดูข้อสี่ ข้อสี่เนี่ย เป็นแบบหักล้างถูกป่ะ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยมัน มันเฟสตรงข้าม ซึ่งเขาบอกว่าเป็นหักล้างตรงเนี้ยถูก หักล้างด้วย ทีนี้เนี่ยน้องก็มาดูรูป พอมันหักล้างแล้วมันจะได้ตรงกลางเนี่ย เว้าลงสองหน่วยอย่างนี้ ใช่ป่ะ เว้าลงสองหน่วยอย่างนี้ ก็ถูกอีกใช่ป่ะ รูปก็ถูก เหตุผลก็ถูก เพราะฉะนั้นขอตอบข้อสี่ ใช่ป่ะ เพราะว่าพอมันหักล้างกันแล้วเนี่ย มันจะเหลือรูปนี้ ซึ่งตรงกับโจทย์ ก็คือเว้าลงแอมพลิจูดสองบล็อก ใช่ไหม แต่ทีนี้เนี่ยน้องมาดูข้อห้าก่อน ข้อห้าเนี่ยดูตั้งแต่รูปก็ผิดแล้ว ข้อห้าเนี่ยมันเป็นแบบเสริม ซึ่งเวลามันได้เนี่ยมันจะกลายเป็นสี่บล็อก มันจะมีเพิ่มมาอีกบล็อกหนึ่งตรงนี้ เพราะว่าตอนแรกมันมีอย่างละสองบล็อกใช่ป่ะ แล้วมันเสริมกันใช่ไหม เพราะเฟสมันตรงกัน เวลามันเพิ่มขึ้นมา มันก็ต้องเพิ่มมาสี่บล็อกเลย แต่ว่าโจทย์เอาแค่สองบล็อก เนี่ยโจทย์เอาแค่สองบล็อก เพราะฉะนั้นก็ตอบข้อสี่เนาะข้อนี้ เอาจริงสรุปนะ ข้อนี้คือไม่มีอะไรเลย ข้อนี้ก็คือน้องก็ดูรูป ดูรูปให้เป็นว่ามันต้องเสริมกันกี่บล็อก อืม ก็ต้องดูสเกลด้วยตรงเนี้ย แล้วก็ดูว่ามันหักล้างหรือเสริมกัน ถ้าเสริมกันต้องเฟสตรงกันก็คือ จะเว้าขึ้นก็เว้าขึ้นเหมือนกันอย่างนี้ จะเว้าลงก็ต้องเว้าลงเหมือนกัน อันนี้คือเฟสตรงกัน แต่ถ้าเฟสตรงข้ามเนี่ยจะเกิดการหักล้างขึ้น แต่มันจะมีการหักล้างแบบหักล้างหมดกับหักล้างไม่หมด หักล้างหมดก็จะกลายเป็นเส้นตรงอย่างเงี้ย แต่ถ้าหักล้างไม่หมด ก็คือเหมือนกับว่าคลื่นมันมีแอมพลิจูดไม่เหมือนกัน คลื่นมีแอมพลิจูดไม่เท่ากัน มันก็จะหักล้างไม่หมด มันก็จะเหลือแอมพลิจูดตัวเยอะไว้ อืม ข้อนี้ก็เลยตอบข้อข้อสี่นั่นเอง
ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool ค่ะ ค่ะ